I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive.
เอาละครับกราบสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2025 ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็จะมาพบกับตำนานของบาร์ซ่าอีกท่านหนึ่งนะครับ Ludovic Giuly นะครับและตอนแรกเนี่ยผมก็กดตู้บาซ่าครับหวังว่าจะได้โรนัลดินโญ่ครับแต่ว่าดันได้พี่ซูรี่แทนเองนะครับเดี๋ยวมาดู playstyle กันก่อนนะครับ playstyle เนี่ยก็จะเป็น roaming flank เป็นปีกที่ตัดเข้าไปในกลางสนามนะครับไม่ได้ตัดเข้าในกรอบเขตโทษนะตำแหน่งการเล่นครับก็จะเป็น RWF RMF ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวมาดู booster กันนะ booster ของซูรี่นะครับเขาจะเป็น Agility นะครับเป็นสาย speed ล้วนๆเลย แต่ว่าไอ้ booster ที่เราต้องสุ่มเนี่ยส่วนตัวนะผมเชียร์ให้เป็นพวกเกี่ยวกับเลี้ยงบอลนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพเวลแบบ auto ไอ้ค่าเลี้ยงบอลเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ 99 แต่ถ้าเราเอา boost ที่มันเสริมเรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ยมันก็จะทะลุเพดานเป็น 100 ได้นั่นเองนะครับและนี่ก็คือ booster ที่ผมสุ่มได้นะครับก็คือเทคนิคครับก็จะบวกในเรื่องของ ball control เลี้ยงบอลครองบอลนะครับแล้วก็ส่งสั้นนะเหมาะกับซูรี่ดีครับแล้วก็การอัพ stat นะครับผมอัพแบบ auto เอานะครับเพราะว่าผมสุ่ม booster ที่ได้ในเรื่องของการเลี้ยงบอลมาแล้วไงก็ไอเทคนิคเนี่ยที่ผมสุ่ม booster ได้มาเนี่ยพลังไอ overrating เนี่ยจาก 101 เป็น 102 เลยนะครับเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันดีกว่านะครับการหาช่องเนี่ย85 เลยถือว่าหาช่องได้ดีครับแล้วก็ควบคุมบอล 96 เลี้ยงบอล 100 ครับนี่ครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าเราเอา booster มามันทะลุเพดานได้ครับแล้วก็การครองบอลเนี่ย 99 ส่งสั้น 78 นะครับแล้วก็ส่งยาว 75 แล้วก็ถัดมานะครับการจบสกอร์ครับจบสกอร์อยู่ที่ 84 เล่นลูกตั้งเตะ 76 แล้วก็ปั่นโค้ง 83 นะครับ stat ต่อมาเป็นความเร็วครับความเร็วอยู่ที่ 86 ไม่ได้ไวขนาดนั้นอ่ะแต่ก็ออกตัวดีอยู่นะ speed ต้นอยู่ที่ 98 นะครับผมใช้โค้ชที่บวก speed ต้นอยู่นะเป็น 99 นะครับแล้วก็ kick power 80 balance 96 แล้วก็ stamina นะครับก็จะอยู่ที่ 85 นะแล้วก็การใช้เท้าครับเขาถนัดเท้าขวา แต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยเขาก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าฟอร์มเนี่ยก็เป็น standard นะ การป้องกันอาการบาดเจ็บก็จะเป็น medium นะครับอ๋อแล้วลืมบอกไปครับไอ้เท้าขวาเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ซ้ายเนี่ยจะเป็นนานๆครั้งถึงจะใช้นะครับมาดู skill กันครับ skill ก็จะมี double touch cut behind turn scout move soft control แล้วก็มีจบสกอร์แบบท่าผาดโผนด้วยนะfirst time shot ด้วยนะครับskill ต่อมาครับก็จะเป็น one touch pass turn pass pinpoint cross นะครับแล้วก็ gamesmanship เรียกฟาวนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่มสกิลนะครับ อันดับแรกเลยคือ Fighting Spirit ครับ เผื่อเราใช้ปีกตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มียิงไกลนะครับ ปั่นโค้ง Outside Curler ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า 4 สกิลนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ส่วนสกิลที่ 4 ครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับ เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงการรีวิวนะครับ เมื่อไม่ได้พี่เหยินเนี่ยก็ต้องมาเล่นซูรีย้อมใจครับ แต่พอได้เล่นแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ตัวมันคล่องว่ะนะครับ จังหวะล็อก จังหวะพลิกตัววน เลี้ยงบอลวนอะไรอย่างเงี้ย คือทำได้ดีเลย นี่ครับไขว้หน่อยครับ เล่น fake shot ครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปเปิดระยะสั้นๆครับ <laughs> นี่ครับ คือจังหวะดวล1ต่อ1เนี่ย มีโอกาสชนะสูงมากๆนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลแบบเท้าไวจิ๊ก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 เลย <laughs> เนี่ยมันคล่องดีนะครับเนี่ย แล้วก็จุดเด่นของซูรีครับ อีกจุดเด่นหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลย คือเป็นตัวที่สอดมาทำประตูได้โคตรบ่อยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์เนี่ยของเขาเนี่ยเป็นโรมมิ่งนะครับ เป็นตัวแบบว่าตัดเข้าในมาทำประตูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับ จังหวะนี้ผมให้บอลกับชาบี้ไปแล้วเขาก็ทำช่องไปนะครับ นี่ครับ แอบทำช่องได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ออกตัวไวด้วยนะครับ จังหวะนี้อีกหนึ่งทีชาบี้ยังไงให้บอลมาแล้วก็พลิกตัวครับ เนี่ยเท้าไวมากครับ พลิกตัวทีหายเลยครับ แล้วก็จ่ายให้จูดยิงไกลเข้าไปครับ เนี่ยครับ จังหวะการเลี้ยงจังหวะการพลิกตัวนะครับ แบบมันตามมือมากๆอ่ะ เป็นตัวที่เลี้ยงบอลง่ายมากๆอะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าข้อดีของนักเตะตัวเล็กอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับ นักเตะตัวเล็กเนี่ยเวลาควบคุมบอลอะไรเงี้ยมันจะควบคุมง่ายกว่าตัวใหญ่ไง นี่จังหวะนี้ก็สกิดมาได้ครับ พี่โดจ่ายให้สักหน่อยครับ ตัดเข้าไปยิงครับ ไอจังหวะการทำประตู จังหวะการยิงเนี่ยก็ถือว่ายิงได้ดีอยู่ ถ้ามันไม่ไกลเกินไปนะครับ เพราะว่าไอตอนที่ผมรีวิวเนี่ยผมไม่มีสกิลเสริมเลยเนี่ยครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยความเร็วถือว่าโอเคเลยไม่ได้ช้านะครับ แล้วก็ไม่ได้เร็วถึงขั้นขนาดที่แบบว่าฉีกกระชากกองหลังอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับ แกเรตเบลครับ ผมกะเปิดให้พี่โดนะครับ กลายเป็นซูรีแย่งโหม่งเฉยเลยครับ จังหวะสอดทำประตูเนี่ยแกทำได้ดีจริงๆนะเนี่ยครับมาดูอีกครั้งครับ จังหวะพลิกตัวครับเนี่ยได้บอลปุ๊บพลิกไปเลยครับ โอ้โหหลุดกองหลังเลยฮะเนี่ย แล้วก็ปั้นให้จูดต่อจูดจ่ายให้โดยิงเรียบร้อยครับ จังหวะพลิกตัวอะไรเนี่ยดีจริงนะครับมันของดีอยู่นะตัวนี้นะ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่าเป็นนักเตะตัวเล็กเนี่ยแหละมันคล่องก็จริงแต่ถ้าเจอแบบเซนเตอร์ตัวหนาแบบไอเนี่ยจังหวะนี้ครับซาลิบาเนี่ยโอ้โหเบียดง่ายๆเลยซาลิบาบอกหวานเจี๊ยบเลย <laughs> นะครับเป็นนักเตะตัวเล็กเวลาที่เราเลี้ยงบอลไปบางจังหวะเนี่ยโดนบังบอลมิดเลยครับแต่ว่านะครับถ้าเราไม่ได้ปะทะกับพวกเซนเตอร์หรือว่าวิงแบ็กเนี่ยมันยังพอแบบฝืนไปได้อยู่เนี่ยจังหวะนี้ครับจูดเขาเบียดมาครับเบียดไม่เข้าครับแล้วก็จ่ายให้บิโดยิงเข้าไปครับไอจังหวะที่ปะทะกับกองกลางฝั่งตรงข้ามอ่ะมันยังพอแบบเอาชนะได้อยู่แต่ถ้าเอาไปเจอกับวิงแบ็กหรือว่าพวกเซนเตอร์เนี่ยอาจจะผ่านยากนิดนึงนะครับ บางจังหวะมันอาจจะเลี้ยงไม่ผ่านจริงๆอ่ะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างนะครับซูรีเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่าส่งไกลเนี่ยน้อยมากๆครับเนี่ยจังหวะเนี่ยมันไกลใช่ไหมผมก็เปิดไม่แม่นเลยอ่ะขนาดนี้พิมพ์เพื่อคอร์สนะคือถ้าจะให้ดีนะครับก็เปิดในตำแหน่งเส้นในกรอบเขตโทษก็ได้มันยังเปิดแม่นอยู่นะครับถ้าแบบเป็นระยะที่ไม่ได้ไกลมากเนี่ยอย่างเช่นระยะนี้ครับ ยังเปิดเข้าหัวเพื่อนได้อยู่ครับเอาละครับการรีวิวซูรีก็มีประมาณเท่านี้ครับเป็นปีกสายคล่องจี๊ดที่แบบว่าเลี้ยงบอลดีจริงๆอ่ะแต่บางจังหวะถ้าเจอแบบกองหลังแข็งๆก็อาจจะไปไม่ได้แต่ก็ไม่ต้องไปฝืนมากถ้ามันโดนดักอยู่ก็ใช้ความคล่องตัวของเขาอ่ะวนหาเพื่อนก็ได้นะครับไม่ต้องแบบไปตะบี้ตะบันเลี้ยงขนาดนั้นนะเพราะว่าเขาเป็นคนตัวเล็กนะครับบางทีบางจังหวะเนี่ยโดนแบบแป๊บๆก็เสียบอลแล้วแล้วก็ไอ้เรื่องของการจ่ายบอลกับการจบสกอร์เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันยังโอเคอยู่นะถ้าได้ยิงในกรอบเขตโทษหรือว่ายิงนอกกรอบเนี่ยมันยังโอเคอยู่ครับแต่เรื่องจ่ายบอลเนี่ยผมรู้สึกว่า จ่ายเปิดบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเปิดแบบระยะสั้นๆระยะใกล้ๆอ่ะอันนี้เปิดดีอยู่ครับเอาละครับการรีวิวของผมก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับที่ดูจนถึงป่านนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบใจมากๆนะครับถ้ากด Sub ให้นะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ